ของพระเจ้านะครับสดุดีบทที่หกสิบห้า บุคคลผู้เป็นสุข ในพระธรรมของเจ้าบทนี้จะให้ข้อคิดอะไรกับเราและเราจะประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราได้อย่างไรเรามาดูด้วยกันนะครับ อ่านแล้วคิดชีวิตเปลี่ยนแล้วทำตามชีวิตไม่ย่ำอยู่กับที่นะครับอ่านคิดใคร่ครวญทำตามทุกวันชีวิตดีขึ้นในทุกๆทาง เป็นบทสดุดีที่ ดาวิดได้ เขียนขึ้น ได้บันทึก ด้วยการดลใจของพระวิญญาณบริสุทธิ์อีกบทหนึ่งนะครับเราจะอ่านด้วยกันนะเป็น บทสดุดีที่ บรรยายถึงความอุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าประทานให้นะครับ เรา อ่านตั้งแต่ข้อหนึ่งเป็นต้นไปนะครับข้าแต่พระเจ้าในสิโยนการสรรเสริญควรแก่พระองค์ เขาจะทำการแก้บนต่อพระองค์ เพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐาน มนุษย์ทั้งสิ้น จะมาหาพระองค์ เมื่อความชั่วชนะข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ก็ทรงอภัยการละเมิดให้ บุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ ให้พำนักอยู่ในบริเวณพระวิหาร ของพระองค์ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอมด้วยความดีแห่งความขออภัยด้วยความดีแห่งพระนิเวศของพระองค์คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์ ข้าแต่พระเจ้าแห่งความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลาย ด้วยการช่วยกู้โดยกิจการที่น่าครั่นคร้าม พระองค์ผู้ทรงเป็นความหวังของ ที่สุดปลายทั้งสิ้นของแผ่นดินโลก และของทะเลที่ไกลโพ้น พระองค์ผู้ทรงสถาปนาภูเขาด้วยพระกำลังของพระองค์ ทรงคาดพระองค์ไว้ด้วยพระ อานุภาพ ผู้ทรงระงับเสียง อึงคะนึงของทะเล เสียงอึงคะนึงของคลื่นทะเล เสียงโกลาหล ของชาวประเทศทั้งหลาย ผู้ที่อยู่ในเขตแผ่นดินไกลโพ้น จึงเกรงกลัวหมายสำคัญของพระองค์ พระองค์ทรงทำให้ เช้าและเย็นออกมา โห่ร้องด้วยความยินดี พระองค์ทรงเยี่ยมเยียนแผ่นดินโลกและทรงรดน้ำให้ พระองค์ทรงทำให้แผ่นดินอุดมยิ่ง แม่น้ำของพระเจ้ามีน้ำเต็ม พระองค์ทรงจัดหาข้าวให้ เพราะทรงจัดเตรียมโลกไว้ เช่นนั้นแหละ พระองค์ทรงรดน้ำตามรอยไถของมันอย่างชุ่มโชก และทรงให้ขี้ไถราบลง ทรงให้ดินอ่อนนุ่ม ด้วยหาฝน และทรงอวยพร ผลิตผลของมัน พระองค์ทรงให้ปีเป็นปีทองด้วยความอุดมสมบูรณ์ ของพระองค์ รอยรถของพระองค์มีความไพบูลย์ย้อยหยด ทุ่งหญ้า ในถิ่นทุรกันดาร ก็หยดย้อยเนินเขา คาดเอวด้วยความเปรมปรี ทุ่งหญ้าห่มตัวด้วยฝูง แพะแกะ ภูเขาปกคลุมไปด้วยข้าวต่างก็โห่และร้องเพลงด้วยความ ชื่นบาน เป็นบทเพลงที่พูดถึงความอุดมสมบูรณ์ที่พระเจ้าประทานให้ พูดถึงทรัพยากรพูดถึง แหล่งอาหารพูดถึงการอวยพรเหนือ พืชผลทางการเกษตร อวยพรเหนือ การ เพาะปลูก การงานของ ประชากรของพระองค์ เป็นน้องครับเป็น พระธรรมที่ ได้ให้เราเห็นถึง ในชีวิตของเราเราก็จะได้รับการ จัดเตรียมที่มาจากพระเจ้าในความอุดมสมบูรณ์ที่พระองค์ทรงประทานให้ ในวันนี้ ผมให้หัวข้อว่าผู้เป็นสุข เรา ถูกกำหนดให้เกิดมาในโลกนี้เพื่อที่จะเป็น บุคคลที่มีความสุข กับการ อยู่ท่ามกลางการจัดเตรียมหรือทรัพยากรที่พระเจ้าจัดเตรียมให้กับเรา พระองค์ทรงให้เราเกิดมาในโลกนี้พร้อมกับทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ พระองค์ทรงจัดระบบระเบียบฤดูกาลการเพาะปลูกการเก็บเกี่ยว พระองค์ทรงจัดเตรียม ทุกสิ่งทุกอย่างไว้พร้อมสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในวันนี้เราอาจจะ มีพี่น้องของเราหรือเพื่อนหรือเราเองอาจจะเจอกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเราที่ ทำให้เรา มองไม่เห็นสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมแล้วก็ให้กับพวกเรา เราจะเจอกับ สถานการณ์ที่ทำให้เราทุกข์ใจ ความสุขที่พระเจ้า จัดเตรียมให้กับเราไม่รู้ว่าไปอยู่ที่ไหน เราจะเจอกับสถานการณ์ปัญหาอุปสรรคต่างๆไม่ว่าจะเป็นการเงินสุขภาพหรือครอบครัวหรือ ด้านหนึ่งด้านไหนในชีวิตที่ทำให้เราเป็นทุกข์ ในเช้าวันนี้พระองค์ทรงเปิดเผยแล้วก็บอกกับพวกเราท่ามกลางสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราขอให้เราได้มองไปที่การจัดเตรียมที่พระเจ้าประทานให้กับเรา มองไปที่ทรัพยากรที่พระองค์ทรงประทานให้กับเรา พี่น้องครับเมื่อเรามองรอบด้านแล้วเราก็จะพบว่าแท้จริงแล้วพระเจ้าทรงให้เราเป็นคนที่ มีความสุขในการใช้ชีวิต แต่ถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นเราเห็นด้านเดียวเราเห็นด้านหนึ่งด้านใดที่ เป็นความทุกข์เป็นด้านลบ เราก็จะไม่พบกับความสุขที่พระเจ้าประทานให้ พระธรรมของพระเจ้าในเช้าวันนี้ กษัตริย์ดาวิดก็เจอกับสถานการณ์หลากหลายแต่ว่า สิ่งหนึ่งด้านหนึ่งที่ กษัตริย์ดาวิดก็มองเห็นด้วยเช่นเดียวกันนั่นก็คือ ความอุดมสมบูรณ์ ความเพียบพร้อม ถ้าในปัจจุบันก็คือพระองค์ทรงจะเตรียมปัจจัยในการใช้ชีวิตของเราให้มีปัจจัยในการใช้ชีวิตอย่างครบถ้วนอย่างบริบูรณ์ นะพระองค์ทรงจะเตรียมแล้วเมื่อเรา อยู่ในสถานการณ์หลากหลายแล้วก็ เราได้พบว่าแท้ที่จริงแล้วพระเจ้าทรงประทานความสำเร็จหรือความอุดมสมบูรณ์หรือความเพียบพร้อมให้กับเราเนี่ย เราทำอย่างไรนะครับ ในพระธรรมของพระเจ้า เราได้เห็นแบบอย่างของกษัตริย์ดาวิดก็คือ ดาวิดได้อธิษฐานขอบพระคุณพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้าในสิโยนการสรรเสริญควรแก่พระองค์ เขาจะทำการแก้บนต่อพระองค์ ในสิโยนสิโยนก็คือภูเขาคือคือหมายถึงกรุงเยรูซาเล็ม หมายถึงวิหารของพระเจ้า ควรได้รับการสรรเสริญ ดาวิดเข้ามา ได้สรรเสริญพระเจ้าอธิษฐานต่อพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้านมัสการพระเจ้าพี่น้องเมื่อเราได้รับความอุดมสมบูรณ์ พระเจ้าประทานความสำเร็จให้กับเราพระเจ้าประทานความเพียบพร้อมให้กับเรา เราสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับ เราขอบพระคุณพระเจ้าเอเมน นี่คือสิ่งที่พระเจ้าเปิดเผยกับเราหลายครั้ง ผู้คน รู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกดีใจแล้วก็ ทะนงตน คิดว่าความสำเร็จหรือสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นสิ่งต่างๆที่ตัวเองได้รับ นั้นเป็นน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเป็นสติปัญญาของตัวเองเป็นความสามารถของตัวเอง เป็นครับความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างความเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างที่เราได้รับตอนนี้ ล้วนแล้วแต่ มาจากการจัดเตรียมที่มาจากพระเจ้า ทรัพยากร แหล่งอาหาร ไม่ว่าจะเป็นฤดูกาลไม่ว่าจะเป็น ออกซิเจนที่เราใช้ไม่ว่าจะเป็น ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับที่เราต้องใช้ในชีวิตของเราดำรงอยู่เนี่ยล้วนแล้วแต่มาจากพระเจ้า เมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นเราได้ประสบความสำเร็จบรรลุเป้าหมาย ขอบพระคุณพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าถวายพระเกียรติแด่พระเจ้า แทนที่เราจะให้คนรอบข้างคนอื่นๆนี่มายกย่องยอมรับเราว่าโอ้เป็นคนที่เก่งเป็นคนที่มีความสามารถพี่น้องขอให้เราได้ มอบเกียรตินั้นไว้กับพระองค์ การยกย่องสรรเสริญที่ ผู้คนรอบข้างจะสรรเสริญพระเจ้าที่ประทานความสำเร็จกับเรา เอเมนไหมครับ ในพระธรรมของพระเจ้า บอกว่าเพราะพระองค์นะข้อที่สองเพราะพระองค์ทรงฟังคำอธิษฐานมนุษย์ทั้งสิ้นมา เมื่ออธิษฐานร้องทูลต่อพระเจ้าขอพระเจ้าทรงนำเหนือการงานอาชีพนำเหนือการดำเนินชีวิตนำเหนือทุกๆด้านของชีวิตพระองค์ทรงประทานคำตอบพระองค์ทรงฟังพระองค์ทรงตอบคำอธิษฐานพี่น้อง เรา นมัสการสรรเสริญพระเจ้า เราจะไม่ลืม พระเจ้าเราจะไม่ลืมพระคุณของพระองค์เราจะไม่ลืมสิ่งที่พระองค์ทรงกระทำในชีวิตของเราเอเมนนะครับโอ้พอได้ดิบได้ดีประสบความสำเร็จ เจริญก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่อุดมสมบูรณ์ แทนที่จะสรรเสริญพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้ากลับ ไปสรรเสริญพระพรไปสรรเสริญตำแหน่งหน้าที่ไปสรรเสริญวัตถุสิ่งของความมั่งคั่งร่ำรวยเหล่านั้นลืมพระเจ้า ไม่คิดถึงพระเจ้าแล้ว นะความอุดมสมบูรณ์หรือความสำเร็จหรือเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยแทนที่จะถวายเพื่อสนับสนุนเพื่อมีส่วนในพระราชกิจของพระองค์กลับ ตอบสนองความต้องการ ของตัวเอง ขอพระเจ้าเมตตานะครับ ในข้อที่สามว่าเมื่อความชั่วชนะข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์ก็ทรงอภัยการละเมิดให้ พระองค์ชีวิตของเรา แท้ที่จริงแล้วเราเกิดมาในบาปแล้วก็เป็นคนบาป พระธรรมของพระเจ้าบอกว่าเมื่อความบาปชนะเราความชั่วชนะเราท่วมท้นแล้วก็ครอบงำชีวิตของเรา พระองค์ไม่ทรงถือโทษพระองค์ทรง ยกโทษและให้อภัยพระองค์ลงมารับโทษนั้นแทนเราที่ไม้กางเขนพระเยซูคริสต์ทรงมาเพื่อที่จะรับเอาโทษบาปเหล่านั้นที่เราไม่สามารถที่จะทำความดี ใช้หนี้บาปเหล่านั้นได้เลยพระองค์มาเพื่อที่จะ รับหนี้บาปตรงนั้นด้วยพระองค์เอง พระองค์มาเพื่อที่จะให้ อภัยการละเมิดที่เราได้ทำตรงพี่น้องโอ้โหนี่คือ การอัศจรรย์ เราไม่ต้องไปหาการอัศจรรย์หรือแสวงหา หมายสำคัญใดๆอีกต่อไปแล้วเพราะว่าคนหนึ่งที่กำลังเดินไปสู่หลักประหาร ลงไปเดินไปสู่ความพินาศเดินไปสู่ ความทุกข์ทรมานในบึงไฟนรก พระองค์ทรงเห็นปลายทางนั้นแล้วก็ลงมาเพื่อที่จะช่วยให้เราออกจากทางนั้นรับโทษบาปแทนเราเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากคนที่กำลังเดินไปสู่ หายนะไปเดินไปสู่ความมรณะเป็นเดินไปสู่ความทุกข์ทรมาน กลับ มาอยู่ในการครอบครองของพระวิญญาณของพระเยซูแล้วก็พระองค์ทรงนำเราไปยังแผ่นดินของพระองค์ไปยังความชื่นชมยินดีไปยังชีวิตนิรันดร์พี่น้องนี่คืออัศจรรย์พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายได้รับการยกโทษและอภัย ข้อที่สิบบอกว่าบุคคลผู้เป็นสุขคือผู้ที่พระองค์ทรงเลือกและนำมาใกล้ พระองค์ทรง เลือกเรา ให้เข้ามาใกล้ ในพระธรรมของพระเจ้าบอกกับเราหลายข้อหลายตอนเยอะมากนะครับ การเลือกของพระองค์ที่นี้หมายถึงเลือกที่จะรักเราเลือกที่จะยกโทษและให้อภัยเรา เลือกที่จะนำเราให้กลับมาอยู่ในทางของพระองค์ เลือกที่จะยอม ทุกข์ทรมานเพื่อไถ่โทษบาปให้กับเราพระองค์ทรงเลือกเราไว้แล้วตั้งแต่ก่อนสร้างโลกใบนี้ ตั้งแต่ นิรันดร์กาลพระองค์ทรงเลือกที่จะรักเราเลือกที่จะอยู่เคียงข้างเราเลือกที่จะให้เราอยู่ใน การจัดเตรียมการปกป้องคุ้มครอง เลือกให้เรา ที่จะเป็นของพระองค์ เนี่ยพระเจ้าทรงเลือก พี่น้องเมื่อพระเจ้าทรงเลือกเราเราก็ มีความสุขในการใช้ชีวิตเอเมนนะครับ นะ หลายครั้งเราอาจจะรู้สึกว่า พระเจ้าไม่เลือกเราหรือเปล่าทำไมพระเจ้าให้สถานการณ์เกิดขึ้นกับชีวิตของเรามีปัญหามีอุปสรรคต่างๆเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเหลือเกินทำไมพระเจ้าถึงให้เป็นแบบนี้พระองค์ทอดทิ้งเราใช่ไหมพระองค์ไม่รักเราใช่ไหมพระองค์ไม่เลือกเราใช่ไหมพี่น้องไม่จริง พระองค์ทรงเลือกแล้วก็ประสงค์ ให้เราอยู่ในทางของพระองค์ พระองค์ทรงประสงค์ให้เรามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข พี่น้องสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเมื่อพระเจ้าเลือกเราเรายอมให้พระเจ้าเลือก เอเมนนะครับ ถ้าพระเจ้าเลือกเราแล้วแต่เราไม่ยอมให้พระเจ้าเลือกเราปฏิเสธพระองค์เราไม่อยู่ในแผนการและพระประสงค์ของพระองค์พี่น้องครับชีวิตของเราก็จะเจอกับความทุกข์จะเจอกับ ปัญหาอุปสรรคที่ทำให้เราตกต่ำย่ำแย่แล้วก็ล้มลง พระองค์ทรงเลือกให้เรามาใกล้ ให้อยู่ในพระนิเวศของพระองค์อยู่ในการครอบครองของพระองค์อยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ พระองค์ ประสงค์ให้เราได้ สัมพันธ์กับพระองค์ ได้คืนดีกับพระองค์ ได้กลับมา อยู่ ในในความสัมพันธ์ของพระองค์อีกครั้งหนึ่งนะความบาปทำให้เราถูกแยกออกไป พระเยซูมาเพื่อที่จะให้เรานั้นได้ รับการยกโทษและอภัยความบาปนั้นถูกขจัดออกไป ทำให้ชีวิตของเราได้กลับมาคืนดีและมากลับมาสัมพันธ์กับพระองค์อีกครั้ง พระองค์ทรง เลือกเราให้เข้ามาใกล้ ข้าพระองค์ทั้งหลายจะอิ่มเอมด้วยความดีแห่งพระนิเวศของพระองค์คือพระวิหารบริสุทธิ์ของพระองค์พระองค์ทรงประสงค์ที่จะให้เรา อิ่มเอม ในความอุดมสมบูรณ์ของพระองค์ไม่เพียงแค่ เนื้อหนังหรือร่างกายของเราแต่พระองค์ทรงให้เราอิ่มอกอิ่มใจมีสันติสุขและมีความชื่นชมยินดีคนจำนวนทุกคนนะที่ยอมรับพระเยซูมาเชื่อในพระเยซู จากชีวิตที่ไม่มีเป้าหมายชีวิตที่ไม่รู้ปลายทางจะเป็นอย่างไรชีวิตที่ไม่รู้ว่า จะพบกับความสุขแท้ที่ไหน กลับกลายเป็นว่า ได้ มีสันติสุขจากพระเจ้า ได้มีความอิ่มเอมในจิตใจ ความวิตกกังวลความวุ่นวายอะไรต่างๆก็ถูกยกออกไปแล้วก็มีความมั่นใจในการทรงสถิตของพระองค์ ตรงนี้คือสิ่งที่บอกว่า พระองค์ทรงประสงค์พระองค์ทรงกำหนดให้เราเป็นบุคคลที่มีความสุข นะครับ ข้าแต่พระเจ้าความรอดของข้าพระองค์ทั้งหลายพระองค์ทรงตอบข้าพระองค์ทั้งหลายด้วยการช่วยกู้ ด้วยกิจการอันครั่นคำของพระองค์เป็นความหวังของที่สุดปลายที่สุดของแผ่นดินโลกของทะเลไกลโพ้น พระองค์ทรงให้เราได้เห็น กิจการที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ความยิ่งใหญ่ของพระองค์ธรรมชาติอะไรต่างๆทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็กิจการที่ พระองค์ทรงทำ เป็นกิจการที่ ยิ่งใหญ่ก็คือ การ ทำลาย กิจการของมาร ทำลายอำนาจของมาร พระองค์ทรงทำลายความตายด้วยชัยชนะ เป็นขึ้นจากความตาย กิจการของพระองค์เหล่านี้ เป็นกิจการที่ยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงสถาปนาภูเขาพระองค์ทรง คาดเอวพระองค์พระองค์ทรงให้ธรรมชาติพระองค์ทรงให้ฤดูกาลพระองค์ทรงให้น้ำพระองค์ทรงให้ คลื่นคือธรรมชาติทั้งหลายที่ที่พระองค์ทรงให้เกิดขึ้นเนี่ยนะ คนหน้าหน้าขั้นขามนะนั่นเวลานี้ก็ เกิดอุทกภัยขึ้น ที่ภาคเหนือ ที่เชียงรายที่เชียงใหม่น้ำท่วม ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับดินสไลด์ดินถล่มโอ้หลายพื้นที่เรื่องนี้คือสิ่งที่พระเจ้าให้เกิดขึ้นถึง ทำให้ผู้คนได้เห็นถึงกิจการที่พระองค์ทรงทำนั้น น่าครั่นคราม อย่างมากมาย แล้วก็พระองค์ทรงให้ ความอุดมสมบูรณ์พระองค์ทรงให้พืชผลที่เกิดขึ้นพระองค์ทรงให้ฤดูการเพาะปลูกฤดูการไถหว่านพระองค์ทรงเสด็จเยี่ยมเยียน พระองค์ทรงให้น้ำพระองค์ทรงให้ความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื้นให้กับ ผืนดิน แปลงเพาะปลูกพืชผลทางการเกษตรพระองค์ทรง ประทานแล้วก็พระองค์ทรงให้ อย่างอุดมสมบูรณ์นี่คือสิ่งที่ พระเจ้าประทานแล้วก็พระองค์ทรงให้ ประชากรของพระองค์ที่เชื่อแล้วก็วางใจในพระองค์ได้เห็น บรรยายไปเยอะนะครับถึงความอุดมสมบูรณ์ทุ่งหญ้าแล้วก็ ปศุสัตว์นะฝูงแพะแกะปกคลุม นี่คือสิ่งที่ ทำให้คนของพระองค์ได้เข้ามาสรรเสริญพระเจ้าแล้วก็ขอบพระคุณพระองค์ได้เชื่อฟังแล้วก็ทำตามพระองค์ พี่น้องครับมาถึงข้อคิดคำถามจากพระธรรมของพระเจ้า อะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขในการดำเนินชีวิต อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราชื่นชมยินดีแล้วก็มีความสุขในการใช้ชีวิต พี่น้อง เรามีความสุขที่ได้เข้ามานมัสการสรรเสริญพระเจ้าเอเมนไหมครับ เรามีความสุขเมื่อเจอกับปัญหาอุปสรรคแล้วเราได้ รู้แน่ว่าเมื่อผ่านปัญหาอุปสรรคนี้เราจะเห็นพระพร เราจะเห็นพระคุณของพระเจ้าเราจะเห็นการจัดเตรียม ของพระเจ้าเอเมนไหมครับ นี่คือความสุขเมื่อเราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆทุกด้านของชีวิตพระองค์ทรงให้เราได้เรียนรู้แล้วก็ได้เข้าใจ เมื่อนั้นแหละชีวิตก็เต็มไปด้วยความสุข เจอสถานการณ์ทุกสถานการณ์ก็มีความสุขได้ นะครับ ไม่เพียงแต่เรามีความสุขเมื่อเราเผชิญกับความสำเร็จเผชิญกับความเพียบพร้อมเผชิญกับความ อุดมสมบูรณ์ เรามีความสุข ได้ทุกๆเมื่อ เปาโลได้กล่าวไว้ว่า ข้าพเจ้าเผชิญกับทุกสิ่งได้ โดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า นั่นก็คือเผชิญกับความอุดมสมบูรณ์ได้ เผชิญกับความ ยากลำบากความขัดสนความขาดแคลนได้ เผชิญกับสถานการณ์ที่ ไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตเราก็สามารถที่จะเผชิญได้ เราก็มีความสุขได้ในทุกเรื่องในทุกด้านพี่น้องครับนี่คือบุคคลผู้เป็นสุข แท้ๆ ไม่ได้เป็นสุขเพราะความอุดมสมบูรณ์ไม่ได้เป็นความเป็นสุขเพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเราชื่นชอบพอใจ แต่ มีความสุข เมื่อเจอกับปัญหาอุปสรรคมีความสุขเมื่อเจอกับ ความยากลำบาก มีความสุขเมื่อเจอกับ สถานการณ์ที่เรา ไม่อยากให้เกิดขึ้นในชีวิตของเรา นี่คือบุคคลที่เป็นสุขจะดำเนินชีวิตอย่างผู้เป็นสุขได้อย่างไร พี่น้องครับ เราจะมีความสุขในทุกสถานการณ์ในทุกเรื่องได้ก็ ต้องพึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์พึ่งพระเจ้าพึ่งพระเยซูเท่านั้นนะครับ แล้วก็พระคำของพระองค์จะเปิดเผยแล้วก็บอกกับเราถึงวิธีการเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเผชิญกับสถานการณ์อะไรเราก็สามารถที่จะมีความสุขได้ ตามที่พระเจ้าประสงค์ เมื่อ เราพึ่งพระองค์เราก็จะพบกับ ชีวิตที่เป็นความสุข แต่ถ้าเกิดเราพึ่งกำลังอันจำกัดของคนเป็นมนุษย์พี่น้องครับ เราจะมีความสุขเมื่อ เราพบกับอาหารที่อร่อยอร่อย ความอุดมสมบูรณ์ความสำเร็จ แต่เราจะ เป็นทุกข์เมื่อเราเจอกับ สิ่งที่เราไม่ต้องการ นั่นคือ เรา ใช้ความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็น เป็นที่ตั้งเป็นบรรทัดฐานแต่ถ้าเกิดว่าเราพึ่งพระวิญญาณของพระองค์แล้วก็พระคำของพระองค์เราก็จะมีความสุขได้ทุกเมื่อในทุกสถานการณ์ จะบอกคนรอบข้างว่าพระเจ้าทรงเป็นผู้ประทานความสุขแท้ได้อย่างไร พี่น้องครับคนจำนวนมากแสวงหาความสุขแสวงหาสิ่งที่ พ้นทุกข์สิ่งที่ไม่ต้องมาทุกข์อีกต่อไป เราจะบอกพวกเขาว่า พระเจ้าทรงเป็นผู้นั้นที่จะประทานความสุขสันติสุขแท้ ซึ่งโลกให้ไม่ได้ คนให้ไม่ได้ วัตถุสิ่งของก็ให้ไม่ได้ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นความสุขแท้มาจากพระเจ้าเราจะบอกได้อย่างไร ก็เป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแต่สิ่งที่เราทำได้ในวันนี้ก็คือ เราดำเนินชีวิตตามที่พระเจ้าประสงค์ และ พึ่งพระวิญญาณบริสุทธิ์ เมื่อเรามีความสุข เมื่อคนรอบข้างเห็นชีวิตของเราที่ เต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ความชื่นชมยินดี เขาก็จะมีคำถามว่าเอ๊ะเรามีความสุขได้อย่างไร เมื่อเรามีโอกาสก็สามารถที่จะประกาศแล้วก็บอกกับพวกเขา ว่าพระเยซูคริสต์ทรงประทานสันติสุขแท้พระองค์ทรงเป็นผู้ที่ประทาน ความชื่นชมยินดีให้กับเราประทานกำลังเรี่ยวแรงให้กับเราเผชิญกับสถานการณ์ต่างๆได้ทุกสถานการณ์ได้ เมื่อ เขาเปิดใจฟังแล้วก็ต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต เขาก็จะเป็นคนหนึ่งที่ ได้พบว่าพระเจ้าเป็นผู้ประทานความสุขแท้แหล่งความสุขแท้มาจากพระองค์ ก็จะพึ่งพระองค์แล้วก็ดำเนินชีวิตโดยการครอบครองทรงนำของพระองค์ชีวิตก็จะพบกับความสุขตลอดไปด้วยเช่นเดียวกันเอเมนนะครับ เราใช้เวลานี้อธิษฐานต่อพระเจ้าอะไรคือข้อคิดอะไรคือสิ่งที่เราจะเชื่อฟังด้วยการทำตาม ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับข้อคิดในเช้าวันนี้ที่พระองค์ทรงเปิดเผยให้เราได้เห็นแบบอย่าง ของดาวิดได้ ดำเนินชีวิต อย่าง มีความสุขแล้วก็ ความชื่นชมยินดี เราขอพึ่งพระองค์เท่านั้นพระองค์เจ้าข้าที่เราจะ เป็น คนหนึ่งที่มีความสุขกับทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราได้ อธิษฐานต่อพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่จะเติมเต็มให้กับเราทุกคนนะครับหากว่าข้อคิดนี้เป็นประโยชน์เป็นพระพรก็แบ่งปันด้วยการแชร์ออกไป ขอพระเจ้าอวยพรครับ
ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป